สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่ซื้อเลขทะเบียนเคลื่อนร่าง พระครูศรีธรรมนาทเจ้าคณะอำเภอ เลขทะเบียนรถเคลื่อนร่าง พระครูศรีธรรมนาทเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง มรณภาพสงบสิริอายุมงคล เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดท่าผา ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หลังทราบว่าพระครูศรีธรรมนาท ดำเกิง ปทหก เจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง เจ้าอาวาสวัดท่าผา มรณภาพด้วยอาการอาพาธโรคหัวใจ โดยภายในวัดเหล่าศิษยานุศิษย์และชาวบ้านต่างกำลังช่วยกันจัดสถานที่ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโศกเศร้า โดยวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระเดชพระคุณ พระเทพสิทธิวิมล เจ้าคณะภาคสิบห้า เจ้าอาวาสวัดคลองวาน พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีถวายน้ำสงฆ์ ซึ่งทางวัดกำหนดสวดพระอภิธรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง แปด ตุลาคม หกห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ ศาลาประชาร่วมสร้าง และกำหนดประชุมเพลิงในวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ณ เมรุวัดท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สำหรับประวัติพระครูศรีธรรมนาท เดิมชื่อนายทองดีแก้วฝ่ายนอก เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศ สองสี่เก้าสาม เป็นชาวอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อุปสมบทครั้งแรกเมื่อปี พศ สองห้าหนึ่งสี่ ที่วัดชัยภูมิวนาราม จังหวัดชัยภูมิ ก่อนย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าผา อำเภอบ้านโป่ง เมื่อปี พศ สองห้าสองเจ็ด ขึ้นเป็นเจ้าคณะตำบลท่าผาเมื่อปี สองห้าสามสอง และขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง เมื่อปี พศ สองห้าห้าแปด จวบจนปัจจุบัน พระครูศรีธรรมนาทเป็นพระนักพัฒนาของอำเภอบ้านโป่ง ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ รวมทั้งบูรณะและพัฒนาเสนาสนะภายในวัดอย่างต่อเนื่อง ขยายศาลาการเปรียญให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมทำบุญ พร้อมบูรณะเมรุเป็นแบบเมรุไร้มลพิษ สร้างห้องสุขา เขียนจิตรกรรมฝาผนังในศาลาการเปรียญ และดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นต้น กระทั่งเมื่อ สิบ ปีก่อน พระครูศรีธรรมนาถมีอาการอาพาธได้โรคหัวใจ ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล สมเด็จเจ้าพระยากทม ก่อนจะเดินทางกลับมาถึงวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา มีเหล่าศิษยานุศิษย์และชาวบ้านคอยช่วยกันดูแลอยู่ไม่ห่าง สุดท้ายพระครูศรีธรรมนาถมรณภาพลงอย่างสงบเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที สิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสาม พรรษา และทะเบียนรถที่ใช้เคลื่อนร่าง พระครูศรีธรรมนาถคือ เจ็ด สี่หกสาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ